สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องตูนสาวลาว Official จ้ะ วันนี้น้องตูนกลับมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับหัวข้อว่า คนลาวมักกินหมาอีหลีบ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคนลาวเฮานี่บางคนว่าประเทศลาวเป็นประเทศหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่ามักกินหมาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปฟังก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตูนนี่ด้วยจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนนะจ๊ะ ขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ที่เป็นกำลังใจให้น้องตูนได้หลายเลยจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์และก็ทุกแชร์ที่เม้นเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องตูนเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋า เข้าเรื่องกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่าเนาะจ้ะ หมาเนาะจ้ะ คนลาวมักกินอีหลีบ่ ก็มักเนาะจ้ะเนาะ แถวบ้านน้องตูนก็บ่จะ มันก็บ่แม่นว่าสิขึ้นอยู่ทั้งคนลาวทั้งประเทศเนาะจ้ะ คนลาวเนาะจ้ะ ในเมืองบางเมืองเนาะจ้ะ คือน้องตูนนี่ขึ้นอยู่เมืองปทุมพร แขวงจำปาสัก บางหม่องเพิ่นก็บ่กินในคนลาวเนาะจ้ะ บางคนเพิ่นก็กินเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่แม่นว่ากินกันเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะ บ่เลยจ้ะ ก็บ่ได้กินกันทั้งทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ กินแค่บางคนเนาะจ้ะ แต่ว่าอยู่เมืองปทุมพรน้องตูนนี่ ส่วนที่น้องตูนเห็นเนาะจ้ะ ส่วนหลายก็กิน แล้วก็เพิ่นก็สิมีกระท่อมเนาะจ้ะเนาะ กระท่อมติดถนนบ้าน แถวบ้าน ออกบ้านน้องตูนมาก็ติดตามถนน เพิ่นว่าฮ้าน คล้ายๆว่าฮ้านอบหมาเนาะจ้ะ คนลาวสิเขียนว่าฮ้านอบหมาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็สิมีฮ้านของเพิ่นเนาะจ้ะ ราคาหมานี่แพงกว่าราคางัว ราคาควายเด้พี่น้องจ้ะ ราคาซี้นหมาเนาะจ้ะเนาะ กิโลละ 50,000 กีบนะพี่น้อง คิดเบิ่ง กิโลละ 50,000 กีบอะ ถ้าเป็นเงินไทยในตอนนี้ค่ะ เกือบ 200 บาทนะพี่น้องก็คิดเบิ่งติล่ะจ้ะ คือราคา ส่วนหลายคนลาวมักเลี้ยงหมาเลี้ยงย้อนหยัง ที่คนที่เขามักเลี้ยงเนาะจ้ะ บ่ได้แม่นสิเลี้ยงมาเอาไว้กินเนาะพี่น้องเนาะ คนที่มักเลี้ยง เพิ่นมักเลี้ยงไว้แลกผ้าห่ม บางคนก็เอาแลกผงชูรสเนาะจ้ะเนาะ แป้งนัวห่อใหญ่ หรือว่าแป้งนัวถุง แป้งนัวโลแบบนี้กับผงชูรสหั้นแหละพี่น้องจ้ะ ว่าเขากินบ่เนาะจ้ะ มีฮ้านอบหมาบ่ แต่ว่าเขตบ้านน้องตูนนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยที่มักกินซี้นหมาเนาะจ้ะเนาะ ทุกวันนี้น้องตูนกลับบ้านเนาะจ้ะ ก็เห็นเพิ่นเฮ็ดกินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไล่เฮ็ดหมาปึ๊บในหมู่บ้านนี่ ป๊าด พี่น้องจ๋า หมู่กองในหมู่บ้านเนาะ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ชายเนาะพี่น้องที่เพิ่นมักกินน่ะ แค่ได้ยินข่าวว่าบ้านใต้หรือว่าหมู่เนาะจ้ะ สมมุติน้องตูนยกตัวอย่างว่าน้องตูนนี่อยู่หมู่ 1 หมู่ 2 นี่ฆ่าหมาเนาะจ้ะ คนอยู่หมู่ 1 นี่เนาะพี่น้องเลยค่ะ แต่น้องตูนนี่บ่กินเนาะ ครอบครัวน้องตูนก็คือน้องตูนแม่อิหยังนี่บ่มีไผกินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าพ่อก็กินเนาะจ้ะ กิน น้องชายก็บ่กิน บักติงบ่กิน กินแต่บักถวยเนาะจ้ะ ก็คือว่ากินสองคน กินแค่พ่อกับน้องติดน้องตูนเนาะจ้ะ ที่เหลือก็มีน้องชายสองคน แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งบ่กินนะพี่น้องเนาะ ก็จะบ่มีไผกินเนาะจ้ะ นี่แหละฮ้านอบหมาก็คือว่าเป็นอันดับหนึ่งในเขตเมืองปทุมพรเฮาเนาะจ้ะ หลายที่สุดเนาะจ้ะ ส่วนหลายฮ้านอบหมาที่เฮ็ดอบหมาก็สิเป็นผู้หญิงเฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าน้องตูนนั่นก็บ่รู้ว่าเพิ่นกินหรือบ่กินนะพี่น้องเนาะ แต่เพราะว่าน้องตูนเคยไปตามพ่อเนาะจ้ะ พ่อไปกินอบหมาแบบนี้อยู่เมืองเนาะจ้ะ คราวตอนที่พ่อกับแม่น้องตูนยังบ่ทันเลิกกันหั้นนะพี่น้องจ้ะ น้องตูนก็ได้ไปตามเพิ่นกลับบ้านจังซี้หั้นนะจ้ะ ก็ไปเห็นเพิ่นกินอบหมาเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็น้องตูนสิบอกว่าถามว่าหอมบ่หอม แต่ว่าถามว่าน้องตูนเคยกินบ่ บ่เคย ที่น้องตูนได้สัมผัสว่าเป็นหยังมันคือว่าหอมเนาะจ้ะ ก็คือน้องตูนได้ไปตามพ่อน่ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยว่าไล่กิน กินต้องดังเฮา ต้องหูดังเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ต้องจมูกเฮานี่ว่ามันหอมแบบยั่วยวนใจเฮา แบบอยากให้เฮากินนะพี่น้องจ้ะ แต่น้องตูนก็บ่ได้กินเด้จ้ะ หอมอีหลีเด้อ นี่แหละเป็นบางคนบอกว่าซี้นหมาเนี่ยแซ่บกว่าซี้นงัว แซ่บกว่าซี้นควายอีกเด้พี่น้องจ้ะ น้องตูนก็อยากถามว่ามันแม่นอีหลีบ่พี่น้องจ้ะ มันแซ่บปานนั้นเลยติเนาะ เพราะว่าอยู่บ้านนี่เลี้ยงหมากันนี่ อุ้ย เลี้ยงกันคักอีหลี บ่ว่าอยู่ไสเนาะจ้ะเนาะ อยู่เมืองปทุมพร เขตนอกเมืองปทุมพร หมู่บ้านตามหมู่บ้านก็เลี้ยงก็กินกันเนาะจ้ะ แต่ว่าแมวนี่เพิ่นบ่กินเนาะจ้ะ ถ้าแมวเนี่ยสิเวียดนามเนาะจ้ะเนาะ เวียดนามมักกิน ที่น้องตูนก็บ่ถึงว่าบ่เชิงว่าเวียดนามกินกันทุกคนก็บ่เนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ แมวกับหมาขึ้นชื่อก็คือว่าเวียดนามเนาะพี่น้องเนาะ ที่มักกินเนาะจ้ะ แต่อยู่ลาวเฮานี่ที่น้องตูนเห็นก็คือว่าหมาเนาะจ้ะ แมวนี่บ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ บ่เห็นกิน อันนี้บอกเลยว่าบ่เห็นกิน แต่ว่าเวียดนาม คนเวียดนามมาอยู่เมืองลาวนี่น้องตูนเห็นเนาะจ้ะ น้องตูนจึงบอกว่าเพิ่นกินนะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่แม่นว่าทั้งประเทศของเวียดนามกินแมวทั้งประเทศบ่เลยพี่น้องจ้ะ มันก็เป็นแค่ส่วนบุคคลแต่ละคนที่มักกินและก็บ่กินเนาะพี่น้อง ก็คือกันกับคนลาวเฮาที่มักกินหมา บางคนก็กิน บางคนก็บ่กิน คือกันกับน้องตูนนี่แหละจ้ะ ผู้หญิงบางคนกิน ผู้หญิงบางคนบ่กิน ผู้หญิงผู้กินหมาเนี่ยมีคนกินแล้วก็มีคนเสียชีวิตย้อนเด้พี่น้องจ้ะ บ่เว้า บ่แม่นคนอื่นคนไกลดอกพี่น้องจ้ะ ก็คือว่าเป็นพี่ชายของแม่น้องตูนนี่แหละจ้ะ ลาวอยู่ ลาวชื่อลุงเนาะจ้ะ เสียมานี่ 10 กว่าปีแล้วพี่น้องจ้ะ แต่ว่าลุงเพิ่นเป็น เขาเอิ้นว่าเป็นโรคตับเนาะจ้ะ ถ้าว่าอยู่เมืองไทยเฮาบ่ฮู้ว่าเอิ้นโรคอิหยังนะ เขาว่าเป็นตับ ตับแข็ง ถ้าคนเป็นตับแข็งนี่เขาว่าบ่ให้กินหมา บ่ให้กินพวกหมาพวกหยัง ผิด ถ้าผิดเนี่ยคือตายเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าลุงเพิ่นนี่ก็ได้เซาแล้วพี่น้องจ้า ได้รักษาโตจนเซาเรียบร้อยแล้ว จากที่ลุงได้อยู่เซอยู่หลักสี่แล้วก็ย้ายมาอยู่บ้านเมืองปทุมพร บ้านน้องตูน บ้านหนองบึงเนาะ มาอยู่กับพ่อกับแม่กับเอื้อยกับน้อง ว่าซั่นซะพี่น้องจ้า มาอยู่กับแข็งแรง ที่นี่หลังจากอยู่แข็งแรงแล้ว ลาวก็กลับไปอยู่ปากเซอยู่หลักสี่คือเก่าล่ะพี่น้อง ลาวก็เป็นทหารนะพี่น้อง ว่าเป็นทหาร บ่ฮู้ว่าทหารพลหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้อง แต่ก็ใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ ที่นี่มีหมู่ลาวน่ะมากินหมานำกัน แล้วก็เด้อบอกว่าหมู่เขาน่ะมากินหมา มาเฮ็ดหมากินอยู่เฮือนลาว เขาก็ว่ากินนะเสี่ยวกันซี้นะพี่น้องจ๋า กินนะเสี่ยว กินนำกันเนาะเสี่ยวเนาะ อีหยังแบบนี้ ลุงก็บอกว่าบ่อยากกินลูกนะบ่อยากกินย่าน เพราะว่าเพิ่นห้ามบ่ให้กินห้ามตองเลย ถ้าตองน่ะคือเสียชีวิตย้อนนะจ๊ะ ทีนี้หมู่คินหมู่บ่ได้ก็คือว่าคินเสี่ยว เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงที่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกนำกันที่แฮกเสี่ยวกันน่ะเนาะจ้ะ นั่นแหละ ลาวคินบ่ได้ ในเมื่อลาวคินบ่ได้ ลาวก็เลยกิน พอแต่กินเท่านั้นนะพี่น้องจ๋า ได้อยู่ประมาณ 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์เนี่ย ลาวอ้วก ลาวฮากออกมาเนาะ อ้วกออกมา ออกเป็นเลือดนะพี่น้องจ๋า ก็ได้เสียชีวิตทันที เมียหรือว่าบ้านลูกที่เมืองปากเซ หลักสี่เฮาบ่ได้เสียอยู่หั่นเนาะ มาเสียบ้านน้องตูนเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า นี่แหละ คือการที่กินหมาเนาะจ้ะ น้องตูนจะบอกว่าคนนิยมกินกันหลายเนาะจ้ะเนาะ คือซุมื้อนี้ อุ้ย เบาเรื่องมาเนี่ยค่ะ หาวปึงๆ ไผคือกันที่น้องตูนเห็นเนี่ยจ้ะพี่น้องจ๋า ที่เห็นเนาะ ที่น้องตูนเห็น น้องตูนออกมาเว้าเนาะจ้ะ แต่ว่าเมื่อก่อนเนาะ ถ้าน้องตูนเฮ็ดยูทูบเป็นคือสมัยก่อนเนาะจ้ะ ที่ว่าอยู่บ้านแล้วรู้จักถ่ายยูทูบเนาะ อุ้ย น้องตูนสิพาไปพี่น้อง ไปเบิ่งตอนเขาปั่นพูดซี้นหมากันนะพี่น้องจ๋า กองนะคะ กองหนึ่ง 50 พัน 50 พัน บ่พอกันนะพี่น้องจ๋า สมัยนี้ซุมื้อนี่เขาบ่ง้อหรอกจ้ะพี่น้องจ๋า ใช่เด้พี่น้องจ๋า เพิ่นว่าคนที่มักกินมักดิน มักกินเหล้ากินเบียร์ ซุมแซวกับหมู่กับพวกว่าซั่นซา มานั่งมาพ้อกันซุมแซวกัน บ่เห็นกันโดนแล้วก็มาพากันกินว่าซั่นซา พากันกิน อบหมาเนาะ ชวนกันหาหมาติว่า หาหมา หาหมาไผก็ได้ บางคนก็ โอ๊ย บ่มีผ้าห่มเนาะ อย่างเช่นคนที่เขาทุกข์ยากเลี้ยงหมามา บ่มีผ้าห่มให้พี่น้องจ๋า มีผ้าห่มใส่ ก็เอาหมาน่ะไปแลกผ้าห่ม เอาหมาไปแลกแป้งนัวเนาะจ้ะ น้องตูนสิบอกว่า ก็แบบนี้แหละ สมัยก่อนแม่น้องตูนก็เคยนะจ๊ะเนาะ ที่เอาหมาแลกผ้าห่ม โอ้ย แลกผ้าห่มหลายอีหลีเด้พี่น้องจ๋า ถ้าบางความคิดบางคนปัจจุบันนะจ๊ะเนาะ เลี้ยงหมาเนาะจ้ะ คือแม่น้องตูนนี่เลี้ยงปัจจุบัน แต่บ่เคยเอาไปแลกแป้งนัว บ่เคยไปแลกผ้าห่ม บ่เคยเอาไปขายให้คนอื่นเอาไปกิน บ่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า แต่เมื่อก่อนน่ะ แม่นเฮาเคยแลกผ้าห่ม เคยแลกหยังเนาะจ้ะ เพราะว่าคล้ายๆว่ามันเป็นประเพณีบ้านเฮา มันบ่แม่นมีแต่เฮาคนเดียวเฮ็ด คนอื่นก็เฮ็ด แต่ซุมื้อนี่มันก็เปลี่ยนเป็นตามยุคตามสมัยมันเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าบ่จำเป็นต้องเลี้ยงมาย้อนเฮาฮักเขา เฮาอยากให้เขาอยู่เฝ้าเฮือนเฝ้าซาน เบิ่งย้านว่ามีคนขึ้นเฮือนหรือว่าคนขโมย หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮากะเลี้ยงเพิ่นมากันขโมยเนาะพี่น้องเนาะ ฮักเพิ่นเนาะจ้ะ คือแม่น้องตูนเนี่ยเลี้ยงในตอนนี้ชื่อแหนม ชื่อหมาเพิ่นชื่อแหนมเนาะจ้ะเนาะ หมาแม่น้องตูนเนี่ย คือว่าเพิ่นก็จะเลี้ยง ก็ฮักหมา ก็ถามก็เลยหยอกแม่จะบ่เอาไปเลี้ยง เอาไปแลกผ้าห่ม โอ้ย ใครข่อยหาผืนก็บ่เอาหรอกเพิ่นว่า เขาให้ห้าผืนก็บ่เอาหรอกลูกเอ้ย เพิ่นว่า ถ้าอยากได้ข่อยจะคมผ้า อยากได้ข่อยก็ซื้อเอาแหละลูกเอ้ย บ่แลกหรอกเพิ่นว่า หวง หวงเลยพี่น้องจ๋า หวงหมาน่ะ ก็ก่อนที่ว่า อาศัยว่าเลี้ยงหมาแลกผ้าห่มเนาะ แลกผงชูรสเนาะจ้ะ บ่แม่นทุกครอบครัว บ่แม่นแค่ครอบครัวน้องตูน ครอบครัวไผก็อย่างอยู่ในหมู่บ้านน้องตูนเห็นแลกกันทุกคนเนาะจ้ะเนาะ สมัยก่อนอยู่เมืองไทยเฮาเนาะจ้ะ เห็นย่าน้องตูนก็เว้าคือกันว่าเมื่อก่อนก็เป็น อยู่ในหมู่บ้านที่น้องตูนอยู่เนี่ยเมืองไทยว่า อยู่เมืองไทยเขาก็เป็นคือกันสมัยก่อนเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงหมาแล้วก็กินหมาแล้วก็แลกผ้าห่มแล้วก็แลกผงชูรสอีหยังแบบนี้เนาะจ้ะกากินคือกันได้พี่น้องจ้าเพิ่นว่าแต่น้องตูนก็บ่ค่อยได้ข้อมูลมาอันนี้เห็นแต่ย่าปู่ย่าเล่าสู่ฟังว่าสมัยก่อนก็กินคือกันเนาะจ้ะคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้ฝากขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะจ้ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจน้องตูนเนาะจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ